นิยายเสียงเรื่องรักที่ปรารถนา บทที่ 25 เรื่องจริงจากหีบ นางวีรวรรณตื่นเช้า เตรียมของใส่บาตร รับพรกรวดน้ำเรียบร้อยแล้ว กินข้าวเช้ากับลูกชาย วรวิทย์ไปทำงานแล้ว นางวีรวรรณ รีบเข้าห้องพระสวดมนต์ เมื่อคืนวานก่อนนอน ขณะที่นางกำลังนั่งดูทีวี และรอลูกชายกลับบ้าน อยู่ๆรูปของวรังคณาก็หล่นลงมากระแทกพื้นบ้าน กระจกแตกกระจาย และคืนก่อนหน้านู้น นางฝันไม่ค่อยดีนัก เกี่ยวกับวรังคณา ย้อนไป สมัยเรียนมัธยมโรงเรียนแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ วีรวรรณบังเอิญได้รู้จักเพื่อนใหม่ชื่อปิ่นอนง ทั้งสองสนิทสนมกันมาก ปิ่นอนงอายุมากกว่าวีรวรรณ3 ปี หลังแต่งงานมีครอบครัว นางให้ลูกสาวกับลูกชายเรียกปิ่นอนงว่าป้า วัน ปิดเทอมไปบ้านเราไหม แม่กับพ่อเราถามหา เธอไม่ได้ไปนานมากแล้ว ปิ่นอนงชวนวีรวรรณไปเที่ยวบ้าน หลังจากสอบคาบสุดท้ายเสร็จ วีรวรรณและปิ่นอนงจบมัธยมปีที่ 6 ก่อนที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย วีรวรรณถือโอกาสไปเที่ยวบ้านปิ่นอนงที่พระนครศรีอยุธยา ไปไป คิดถึงพ่อกับแม่เหมือนกัน อยากไปกระโดดน้ำคลอง คิดถึงขนมหม้อแกงของแม่ คิดถึงห้องนอน คิดถึงบ้านเรือนไทยของเธอ วีรวรรณชอบบ้านเรือนไทย เธอกับปิ่นอนงสนิทกันมาก อาจเป็นเพราะทั้งคู่ไม่มีพี่น้องผู้หญิง เลยรักกันมาก บ้านของปิ่นอนงอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา ส่วนบ้านของเธออยู่กรุงเทพ ปิ่นมาเรียนที่กรุงเทพ พ่อกับแม่ของปิ่นมีเงิน เป็นเศรษฐีคนหนึ่งของอยุธยาเลยทีเดียว แต่ไม่ค่อยเปิดเผยตัว ประเภทรวยเงียบๆ พ่อกับแม่ของปิ่นซื้อบ้านที่กรุงเทพให้ลูกๆมาอยู่เพื่อเรียนหนังสือ พี่ๆของปิ่นทยอยเรียนจนจบไปหมดแล้ว เหลือเพียงปิ่นอนง นานๆ พี่ๆ พ่อแม่จะขึ้นมาเยี่ยม กลายเป็นวีรวรรณที่ไปมาหาสู่เป็นประจำ แม่กับพ่อของวีรวรรณไว้ใจให้ลูกสาวไปนอนบ้านปิ่นอนง สนิทกันยิ่งกว่าพี่น้องแท้ๆ ปิ่นใจเย็น ถึงจะเป็นเพื่อนกัน วีรวรรณให้ความเกรงใจปิ่น เพราะตัวเองอายุน้อยกว่า พ่อกับแม่ของวีรวรรณรับราชการครูด้วยกันทั้งคู่ เธอเกิดที่กรุงเทพโตที่กรุงเทพ แต่ชอบต่างจังหวัดมาก ก่อนหน้าที่พ่อกับแม่จะมีเธอ พ่อสอนอยู่ต่างจังหวัด พอแม่เธอตั้งท้องเธออีกคน พ่อก็ขอย้ายกลับมาสอนที่กรุงเทพ เพราะแม่เลี้ยงลูกสองคนไม่ไหว พี่ชายเธออยากเป็นทหาร ส่วนตัวเธอเองอยากเป็นครูเหมือนพ่อกับแม่ วีรวรรณกับปิ่นอนงสมัครสอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัยครู ทั้งสองอยากเป็นครู ปิ่นอนงเล่าให้เธอฟังว่า เพราะอะไรที่ทำให้เธอต้องเรียนช้าไป3 ปี สมัยเธอเป็นเด็กอายุประมาณ 5-6 ขวบได้ ปิ่นป่วยหนักมาก สมัยนั้นการเดินทางก็ลำบาก ทำให้ไปมาหาหมอช้า ปิ่นสลบไปเกือบ10 วัน นอนหลับไปเฉยๆ พ่อกับแม่พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอก็หาสาเหตุไม่ได้ว่า ปิ่นอนงเป็นอะไร แต่ยังคงนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล ปิ่นนอนหลับไปมาฟื้นวันที่15 ฟื้นเอง หลังจากฟื้นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้เลย ไม่พูดไม่จากับใคร เก็บตัวอยู่ในบ้าน จนพ่อกับแม่ไม่สบายใจ พาไปหาพระสมัยนั้น ท่านรับเป็นลูกบุญธรรม รักษาทางธรรมตามที่คนแก่แนะนำ ใช้เวลาเกือบ3 ปี ปิ่นเริ่มหัดพูด และเริ่มจำเรื่องราวต่างๆได้ วันที่ปิ่นพูดได้ เธอเล่าให้ทุกคนฟังว่า ช่วงที่เธอสลบไป มีคนพาเธอไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่ท้ายหมู่บ้านของเธอ ข้ามแม่น้ำไป พวกเขามารอเธอที่ท่าน้ำ คนเมืองนั้นไม่มีเสียงพูด แต่คุยกันรู้เรื่อง พวกเขาคุยกันในใจ เขาให้เธอกินน้ำสมุนไพร ทำให้เธอลืม แต่ด้วยความช่างสังเกตของเธอ ปิ่นกินเพียงเล็กน้อย เพราะสังเกตว่า เด็กทุกคนที่กินน้ำสมุนไพรจำอะไรไม่ได้เลย ทุกคนต้องมาทำความรู้จักกันใหม่ ปิ่นจำได้ว่ามีเด็กผู้หญิงที่มาจากหมู่บ้านของเธอหลายคน แต่ทุกคนจำกันไม่ได้เลย แรกๆก็สนุก ที่นั่นเงียบเกินไป เธออยากกลับบ้าน คนเมืองนั้นไม่ยอมให้เธอกลับ เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงเธอให้โต และจะให้เธอแต่งงานกับลูกชายหัวหน้าหมู่บ้าน ปิ่นอยู่ที่นั่นหลายวัน รู้สึกว่านานมาก เธอคิดถึงพ่อกับแม่ อยากกลับบ้าน แต่กลับไม่ได้ พวกเขาพยายามพูดจาหวานล้อมให้เธออยู่ที่นั่น แปลกมาก ที่เมืองนั้นไม่ค่อยมีผู้หญิงวัยสาว มีแต่คนแก่ มีเด็กผู้หญิงรุ่นเดียวกับเธอเต็มไปหมด ปิ่นรู้มาว่าเขาพาเด็กผู้หญิงเหล่านี้มาเพื่อเลี้ยงให้โต และจะให้แต่งงานกับคนในหมู่บ้าน พวกเขาอยากมีลูกมีหลานเยอะๆ ที่นั่นไม่มีวัด ไม่มีโรงเรียน มีแต่ช้าง ปลูกบ้านเรือนไทยอยู่กัน ทุกเรือนสวยงามมาก ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา พวกเขาตักน้ำในบ่อใช้กัน ปิ่นอนงจะได้อยู่บ้านหลังใหญ่กว่าเด็กทุกคน คนในบ้านปฏิบัติกับเธอ เหมือนกับว่าเธอเป็นคนสำคัญ เขาใส่เสื้อผ้ากันแปลกๆ พวกผู้หญิงและเด็กผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน ใช้ผ้าแถบคาดหน้าอกเหมือนในละครไทยที่กำลังดัง สีไม่ฉูดฉาด เหมือนเสื้อผ้าที่เขาใช้กัน จะย้อมมาจากธรรมชาติทั้งหมด วันแรกที่ไป คนบนบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ จับปิ่นอาบน้ำขัดตัว เกล้าผมขึ้น แล้วโมยเอาไว้กลางหัว คาดทับด้วยทองเส้นใหญ่ นำเสื้อคอกระเช้าสีสดมาให้เธอใส่ นุ่งโจงกระเบนให้ ทั้งตัวมีแต่ทอง ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ กำไลต่างหู แหวน กำไลข้อเท้า มีเด็กผู้หญิงอีกหลายคนที่แต่งตัวเหมือนปิ่น ทุกคนดูมีความสุขมาก ยิ่งได้ดื่มน้ำสมุนไพร เด็กๆทุกคนยิ้มตลอดเวลา มีคนทำกับข้าวให้กิน ดูเหมือนว่าอยู่สุขสบาย พวกเขาไม่ต้องไปโรงเรียนกันหรือไง ความคิดของเด็ก5 ขวบแบบปิ่น คิดถึงพ่อกับแม่ พยายามหาทางหนีออกมา แต่ก็หนีไม่ได้ พอเจอทางกลับบ้านก็กลับไม่ได้ เธอเห็นคนในหมู่บ้านเธอเกือบทุกวัน ปิ่นพยายามร้องเรียก แต่พวกเขาไม่ได้ยิน เหมือนมีหมอกบางๆกั้นไว้ตลอดเวลา บางครั้งก็หนามาก เหมือนกั้นไว้ไม่ให้คนภายในหมู่บ้านออกไปด้านนอก ปิ่นบอกว่า บ้านเรือนไทยหลังใหญ่ที่เธออยู่ มีผู้หญิงอายุน่าจะรุ่นเดียวกับแม่เธอเป็นคนดูแล ทุกวันจะทำอาหารให้กิน อาบน้ำแต่งตัวให้สวยงาม คอยบอกคอยสอนงานบ้านงานเรือน พร่ำบอกและสอนว่า โตขึ้นจะต้องมีลูกมีหลานให้ได้มากที่สุด แล้วชีวิตจะมีความสุข จำได้ว่าตอนนั้นเด็กมาก ไม่ได้ฟังคำบอกสอน ร้องไห้อยากกลับบ้านอย่างเดียวตลอดเวลา กระทั่งวันหนึ่ง ในหมู่บ้านมีการจัดงานแต่งงาน งานใหญ่โตมาก ชาวบ้านออกมาดื่มกินและฉลองกัน ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิงมีน้อยมาก ปิ่นได้ไปร่วมงาน เจ้าสาวสวยมาก เครื่องแต่งกายของพวกเขามีแต่สีทองเหลืองอร่าม ทุกคนแต่งตัวสวยงาม คนเป็นเจ้าบ่าวหน้าตาดี ในความรู้สึกว่าเขาเป็นลูกชายผู้นำของหมู่บ้าน ผู้คนที่มาร่วมงานต่างก็ดื่มกิน เต้นรำกันสนุกสนาน แต่ไม่มีเสียงพูดออกมาให้ได้ยินเลย ปิ่นรู้สึกสับสนว่าเธอเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้อย่างไร และเธอก็เริ่มที่จะหมดหวัง ที่จะได้กลับบ้านหาพ่อกับแม่ แต่จู่ๆปิ่นก็มีความหวังขึ้นมา ทุกคนที่กำลังสนุกสนาน ก็อยู่ในอาการสงบ เมื่อผู้ชายร่างสูงใหญ่เดินมาจากท้ายหมู่บ้าน ข้างหลังของชายคนนั้นเป็นพระธุดงค์ สวมสบงสีกลัก ดูเก่าคร่ำคร่า บอกให้รู้ว่าใช้มานาน กลดที่ท่านแบกมานั่นก็เก่ามาก ประคองบาตรสีเงินเงาวาววับ เดินตามหัวหน้าหมู่บ้าน ผ่านหน้าเหล่าชาวบ้านที่นั่งดื่มกินกันเข้ามา ชาวบ้านต่างก็ยกมือท่วมหัว ปิ่นรู้ว่าพวกเขาพูดคำว่าสาธุ เพียงแต่ไม่มีเสียงออกมาแค่นั้นเอง เธอตาไม่ฝาดหรอก พระท่านปลายตามามองเธอ ทำให้ปิ่นมีความหวัง เธอรีบถอยออกจากบริเวณนั้น ขึ้นไปบนบ้านหลังใหญ่ จ้องมองพระธุดงค์รูปนั้นอย่างสนใจ แปลกใจว่าพระธุดงค์มาที่นี่ได้ยังไง และถ้าพระท่านเข้ามาได้ ท่านก็ต้องออกไปได้ ปิ่นอยากกลับบ้าน เด็กหญิงนั่งลงพนมมือเหมือนคนทั่วไป ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ได้กลับบ้านไปหาพ่อกับแม่อย่างปลอดภัย ถ้าอยากออกไปจากสถานที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุด พระธุดงค์รูปนั้นท่านคอยปลายตามามองที่ปิ่นอนงตลอดเวลา ในขณะที่ทุกคนกำลังฟังพระท่านสวดมนต์ให้กับคู่บ่าวสาว มีเพียงปิ่นเท่านั้นที่ตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระท่านช่วย พาเธอออกไปจากที่แห่งนี้ นมัสการเจ้าค่ะพระคุณเจ้า ช่วยพาหนูออกไปจากที่นี่ด้วยเถิด หนูอยากกลับบ้าน คิดถึงพ่อแม่และพี่ชายมาก เจริญพรโยม ไม่ได้อยากมาหรอกหรือ เห็นเขาอยากมากันจังเลยที่นี่ ไม่เจ้าค่ะ หนูอยากกลับบ้าน หนูไม่อยากอยู่ที่นี่ หนูไม่รู้ว่าหลงมาได้ยังไง พระคุณเจ้าช่วยพาหนูออกไปทีเถิดเจ้าค่ะ เสร็จงานนี้แล้ว ไปนั่งรอในทางที่อาตมาเดินเข้ามา แล้วจะบอกว่าจะต้องทำอย่างไร เจ้าค่ะพระคุณเจ้า ปิ่นอนงรับคำ แต่เป็นการพูดในใจ ไม่ได้ปริปากออกมาให้ได้ยินเสียง ปิ่นรอเวลากระทั่งเสร็จพิธี เด็กหญิงลงมานั่งเล่นปะปนกับชาวบ้านที่ลานกว้าง บริเวณนั้นมีเด็กหญิงรุ่นราวคราวเดียวกับเธอมากมาย พวกเขาไม่คิดถึงบ้านและพ่อแม่บ้างเลยหรือไงนะ อาจเป็นเพราะว่าทุกคนกินน้ำสมุนไพรก็เป็นได้ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ทำไมหมู่บ้านนี้ไม่เหมือนหมู่บ้านของเธอ โยม อยากกลับบ้านใช่ไหม ว่าตามอาตมา ฟังอย่างเดียวและว่าตาม ห้ามลืมตา จนกว่าอาตมาจะบอก เข้าใจไหม ปิ่นอนงหลับตา เมื่อพระธุดงค์เดินผ่านหน้าเธอไป มีเสียงดังมาเป็นบทสวดมนต์ สั้นๆ ช้าๆ ปิ่นอนงสวดตาม แปลก ยิ่งสวดยิ่งเย็น เย็นจนหนาว ปิ่นจำไม่ได้ว่าตัวเองสวดมนต์นานขนาดไหน ไม่แน่ใจว่าตัวเองเดินมาไกลเพียงใด รู้สึกว่ามีเสียงเหมือนคนขี่ม้า ตามหลังเธอมา รู้สึกถึงความอุ่นจากด้านหน้า อุ่นจากเสียงสวดมนต์ แต่ด้านหลังสัมผัสได้ว่าความเย็นปะทะแผ่นหลังของเธอเย็นเยือกผสมกับเสียงควบม้าที่เหมือนจะถึงตัวเธอ แต่ไม่ถึงสักที ในใจคิดว่าอยากถึงบ้านเร็วๆ อยากเจอพ่อกับแม่ ลืมตาได้ บอกเขาว่าทำไมเราถึงอยู่ไม่ได้ ปิ่นลืมตา ข้างหน้าเธอคือพระธุดงค์ ตรงบริเวณที่เธอยืนอยู่เป็นวัดในหมู่บ้านของเธอนั่นเอง บอกเขาโยม ก่อนที่เวลาของเขาจะหมดลง ปิ่นหันหลังกลับ ตรงหน้าเธอคือเหล่าชายฉกรรจ์เกือบ10 คน อยู่บนหลังม้า หน้าตาทุกคนขึงขังดุดัน น่ากลัวมาก หนูอยากกลับไปบ้านหาพ่อกับแม่ค่ะ หนูไม่อยากอยู่ที่นั่น ไม่ใช่บ้านหนู หนูกลัว อย่าตามหนูเลยนะจ๊ะ เจ้าเป็นคนที่เราเลือกแล้ว เพราะเจ้าเป็นทายาท ทายาทอะไรจ๊ะ ทวดของเจ้าเป็นคนของเรา เขาหนีออกจากที่นี่ไปอยู่ข้างนอก ไปอยู่ที่ใหม่ ผิดข้อตกลง คนข้างในห้ามออกไปอยู่ที่อื่น โยม มันผ่านมานานแล้ว เด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก อาตมาขอบิณฑบาต เป็นพระเจ้า พาพระธุดงค์รูปนี้เข้าหมู่บ้าน ทำให้เด็กนี่หนีออกมาได้ คนตัวใหญ่กว่าเพื่อนโทษอีกคนที่อยู่ใกล้ๆกัน พระท่านไม่เกี่ยว เด็กนี่มันฉลาด เหมือนทวดของมัน มันไม่ยอมกินยาสมุนไพร เด็กหญิงฟังคนพวกนั้นไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นัก รู้แต่ว่าตอนนี้อยากกลับบ้าน และหลังจากนั้นปิ่นก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็เห็นคนมาเต็มบ้าน แม่นั่งร้องไห้ พ่อคอยปลอบอยู่ใกล้ๆ เด็กหญิงฟื้นขึ้น รู้สึกตัวทุกอย่างแต่พูดไม่ได้ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมไม่พูด รู้เรื่องทุกอย่าง แต่ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ และนั่นเป็นสาเหตุที่ปิ่นอนงเรียนช้ากว่าเพื่อนไป3 ปี ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่เรื่องจริงใช่ไหมปิ่น วีรวรรณถามเพื่อนสนิท จริงสิ ปิ่นจำได้ทุกอย่าง ปิ่นเขียนหนังสือไว้ เก็บรวมไว้กับเอกสารของบรรพบุรุษในหีบ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเก็บไว้ในนั้น เหมือนนิทาน แล้วพระธุดงค์รูปนั้นไปไหน คนพวกนั้นต้องการอะไร ทวดของปิ่นหนีออกมาตัวเปล่าไหม วีรวรรณถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไม่รู้ ปิ่นไม่รู้ ไม่มีใครเชื่อปิ่น แต่พระท่านบอกให้ปิ่นหมั่นทำบุญ แผ่บุญให้คนในหมู่บ้านนั้น เขาเป็นคนเหมือนพวกเรา เพียงแต่อยู่คนละที่คนละเวลาแค่นั้น ปิ่นพูดไม่ได้กี่ปี3 ปีเต็มๆ ปิ่นว่าเขาลงโทษปิ่น แต่อีกใจก็คิดว่าพวกเขาอาจอยากให้ปิ่นลืม และอีกอย่างอาจเป็นเพราะน้ำยาสมุนไพรที่ปิ่นกินด้วย คนข้างในคงอยากให้ปิ่นลืม เลยไม่ให้พูดอะไรเกี่ยวกับในหมู่บ้านนั้น วันว่าต้องใช่แน่ๆเลย น่าจะใช่นะ3 ปีปิ่นก็เริ่มลืมแล้ว หลังจากนั้นก็ลืมสนิทเลย ไม่มีใครรู้ว่าปิ่นแอบจดบันทึกไว้ และเก็บไว้อย่างดี วีรวรรณชอบไปนอนและพักผ่อนที่บ้านของปิ่น เธอชอบบ้านเรือนไทยของปิ่น สองสาวเรียนครูเหมือนกัน พ่อกับแม่ของปิ่นมีบ้านอีกหลัง บ้านเรือนไทยหลังที่ปิ่นอยู่ เป็นบ้านของบรรพบุรุษ ทวดยกให้ปิ่น ก่อนหน้าทวดก็เป็นของทวดของทวดมาก่อน ช่วงที่วีรวรรณไปอยู่บ้านปิ่นไม่เคยมีปัญหาอะไร กระทั่งใกล้เรียนจบ วันนั้นวีรวรรณจำได้ดี เป็นความผิดของเธอเองที่อยากอ่านและอยากเห็นหีบเก็บสมบัติของบรรพบุรุษ ปิ่นอนงไม่ได้อยากดู เพราะเธอลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้ว แต่วีรวรรณจำได้ว่าเพื่อนเคยเล่าให้ฟัง และเธออยากรู้มาตลอด อยากอ่านบันทึกนั่น อยากเห็นหน้าบรรพบุรุษของปิ่น ว่ามีใครบ้าง และอยากรู้ว่าภายในหีบไม้โบราณนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ นอกจากบันทึกของปิ่นอนงที่เขียนไว้ เพราะความรักเพื่อนและเกรงใจ หรือเพราะ รำคาญวีรวรรณ ปิ่นอนงยอมเปิดหีบเก็บเอกสารบรรพบุรุษให้วีรวรรณได้ดู และอ่านบันทึกทั้งหมดที่เธอบันทึกไว้ ทั้งๆที่ความจริงไม่อยากเปิดหีบใบนั้นเลย วีรวรรณเปิดสมุดรูปบรรพบุรุษ ของปิ่นอนงดูช้าๆ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงอยากรู้อยากเห็น เรื่องในหีบบรรพบุรุษของคนอื่น เธออยากรู้ว่า เวลาที่คนเหล่านั้นสนุกสนานพูดคุยกัน โดยที่ ไม่ได้ใช้ภาษาใบ้ ภาษามือ แต่ใช้ความรู้สึกและใจคุยกัน เขาทำกันยังไง อยากรู้แค่นั้นจริงๆ ไม่ได้คิดว่าผ่านมาหลายปี อยู่ๆเรื่องนี้ก็กลับมากวนใจอีกครั้ง และที่สำคัญมาเกี่ยวข้องกับลูกสาวคนเดียวของนาง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ นางจะไม่อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวในหีบใบนั้นเลย